เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงช้างศึกชุดยู ยี่สิบสาม ปีวางคิวลับแข้งสองนัดในช่วงเดือนมิถุนายนเตรียมที่จะลุยศึกอาเซียนนะเมื่อสมาคมเตรียมแผนในการอุ่นเครื่องสองนัดของทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีช่วงฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมิถุนายนในครั้งนี้เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาณห้องประชุมชั้นหนึ่งอาคาร เอฟ เอ Thailand หัวหมากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดการประชุมเพื่อวางแผนเก็บตัวของทางด้านฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีสำหรับการอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมิถุนายนในครั้งนี้โดยในการประชุมครั้งนี้นำโดยทากายุกิ นิชิกายะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีพร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชและก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่สมาคมฝ่ายเทคนิคทีมชาติได้หารือแผนการเรียกตัวนักกีฬาเข้ามาเก็บตัวในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็จะมีการอุ่นเครื่องสองนัดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม ปีที่ประเทศอินโดนีเซียช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมไปถึงฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายนและก็ฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพช่วงเดือนธันวาคมในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้เขาเรียกว่าสามช่วงหน่อๆนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้ดีและก็ต้องไปรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะวางแผนอะไรยังไงก็ฝากไปติด แฮชแท็ก เชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีกันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไง เอ เอฟ ซี ปรับเงินสมาคมฟุตบอลไทย หกแสนกว่าบาทเหตุผลที่แฟนบอลชายหาดจุดพลุแฟร์ โดยสมาคมฟุตบอลไทยโดนปรับเงิน หกแสนกว่าบาทนะฮะเหตุที่แฟนบอลไทยเนี่ยจุดพลุในศึกฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยทาง เอ เอฟ ซี ส่งหนังสือแจ้งปรับเงินสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ แสน อ่า ยี่สิบ บาทนะฮะเหตุแฟนจุดพลุแฟร์ในศึกฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี มีคำสั่งปรับเงินสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจำนวน สองหมื่น เหรียญสหรัฐจากเหตุการณ์ที่มีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งทำผิดกฎระเบียบโดยการจุดพลุระหว่างการแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยในรอบแรกนัดสุดท้ายคู่ไทยชนะคูเวตไป สี่ต่อสาม เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาโดยข้อหาที่หนึ่งแฟนบอลจุดพลุแฟร์ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะฮะข้อหาที่สองบกพร่อง ระบบรักษาความปลอดภัย หนึ่งหมื่น ดอลลาร์รวมเป็นเงินที่ได้โดนปรับอยู่ที่ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐรวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น หก แสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท โดยที่ประมาณนะฮะ โดยทั้งนี้ตลอดอาการเป็นเจ้าภาพของไทย สมาคมถูกปรับเงินจากเคสเดียวกันถึง เก้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สาม ล้านบาทแล้ว รวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ เรียกว่าเป็นอะไรที่คนทำไม่ได้จ่าย คนจ่ายไม่ได้ทำนะฮะ อะไรกันเนี่ย อะไรที่คิดว่ามันไม่ดีก็อย่าไปทำสิครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ คนวงการลูกหนังไทยร่วมฉลองสมัยที่ ยี่สิบ กันยกใหญ่เลยนะ โดยลิเวอร์พูลประกาศคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการ พร้อมกับสร้างสถิติแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ เทียบเท่ากับแมนยู ด้านคนวงการฟุตบอลไทยอาทิเช่นซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง กวิน วีระเทพ ร่วมแสดงความยินดีทั่วทั้งโซเชียลมีเดียนะ โดยกันนี้เรียกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลได้สร้างประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่กันอีกครั้ง คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการหลังโชว์ฟอร์มสุดโหด เปิดรังแอนฟิลด์ไล่ถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป ห้าต่อหนึ่ง ในคืนช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำแต้มขาดลอยทิ้งห่างอาร์เซนอล สิบห้า แต้ม โดยเหลือโปรแกรมอีกเพียงแค่ สี่ นัด โดยการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ส่งผลให้ลิเวอร์พูลนั้นผงาดคว้าโทรฟี่ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ ยี่สิบ เทียบเท่ากับทางด้านของสถิติตลอดกาลของแมนยู ซึ่งถือเป็นบทหมายสำคัญของสโมสร และก็แฟนบอลทั่วโลกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยบรรยากาศในประเทศไทยก็ไม่แพ้กัน เมื่อคนวงการลูกหนังไทยจำนวนมากออกมาโพสต์แสดงความยินดีผ่านโลกโซเชียลมีเดียอย่างคึกคัก นำทัพมาโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ตำนานกุนซือทีมชาติไทย กวินธรรมสัจจนันท์นายด่านจอมเก๋า วีระเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์ตัวกลั่นของทีมชาติไทย รวมไปถึงดาวรุ่งและก็นักเตะดังอีกมากมาย อาทิเช่น โสพลวิทย์รักญาติ ชิสนุพงษ์โชติ วรวุฒินามเวศ ศิรัตนัยโพสี และก็จตุรพัฒน์สัจธรรม นอกจากนี้กวินกรวิทยสากองหน้าจากเมืองทองยังโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมในชุดลิเวอร์พูลพร้อมข้อความบอกว่า Welcome from Liverpool อาเรอาเรอาเรเพื่อร่วมฉลองแชมป์ด้วยอารมณ์สุดปลื้มนะฮะ ขณะที่ยศกรบุรพาดาวยิงชลบุรี เอฟซี ก็ไม่พลาดถ่ายทอดสดบรรยากาศฉลองแชมป์ของลิเวอร์พูลเช่นกัน พร้อมแขวแซวแฟนแมนยูบอกว่าแมนยูมาดูกันเยอะๆนะครับ บรรยากาศแห่งความสุขของแฟนเดอะคอปทั่วโลกในปีนี้จึงเต็มไปด้วยสีสายสีแดงฉานและการเฉลิมฉลองอย่างสุดยิ่งใหญ่ หลังจากที่พาทีมรักกลับมายืนหยัดตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างสง่างามในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกครั้ง โอ้โห เป็นว่างานนี้ถือว่าต้องยกให้เขานะครับปีนี้ลิเวอร์พูลมาโหดจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หาได้ยังไงจับติ้วรอบคัดเลือก ยู ยี่สิบ ปีหญิงเอเชีย สองพันยี่สิบหก เวียดนามงานหนักไทยเจ้าภาพไม่ต้องคัดนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งสรุปผลจับฉลากรอบคัดเลือกฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก เวียดนามเองเจองานหนักร่วมสายจีนไทยที่เป็นเจ้าภาพได้สิทธิ์เข้ารอบตัดอ่าเข้ารอบอัตโนมัติลุ้นชิงตั๋วไปฟุตบอลโลกหญิง ยู ยี่สิบ ปีที่ไทยในปี สองพันยี่สิบหก ศึกฟุตบอลหญิงเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ทำการจับฉลากแบ่งสายรอบคัดเลือกในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยการแข่งขันรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด เมษายนเพื่อจะเฟ้นหาตัวแทนเอเชีย สี่ ทีมไปลุยศึกฟุตบอลโลกหญิง ยู ยี่สิบ ปีในครั้งนี้ สำหรับด้านของรอบสุดท้ายที่เมืองไทยจะมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบสอง ทีมประกอบไปด้วยเจ้าภาพไทย หนึ่ง ทีมและก็อีก สิบเอ็ด ทีมจากรอบคัดเลือกซึ่งจะพักการแข่งขันระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบ สิงหาคมในครั้งนี้นั่นเองนะส่วนรูปแบบการคัดเลือกนะฮะมีทีมเข้าร่วมทั้งสิ้น สามสิบสาม ชาติแบ่งออกเป็น แปด กลุ่มทีมแชมป์กลุ่มทุกกลุ่ม แปด ทีมและก็ทีมอันดับที่สองดีที่สุดอีก สาม ทีมรวมแล้วเป็น สิบเอ็ด ทีมจะผ่านเข้าไปเล่นร่วมรอบสุดท้ายกับไทยที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ โดยข่าวดีสำหรับแฟนบอลไทยคือสาวไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีไม่ต้องลงเล่นในรอบคัดเลือกครั้งนี้เนื่องจากว่าได้สิทธิ์การเข้ารอบโดยอัตโนมัติตามสิทธิฐานะที่เป็นเจ้าภาพผลการจับฉลากรอบคัดเลือกฟุตบอลหญิง ยู ยี่สิบ ปีเอเชีย สองพันยี่สิบหก มีดังต่อไปนี้กรุ๊ป เอ เกาหลีเหนือเนปาลภูฏาน อ่ามองโกเลียซาอุดิอาระเบียกรุ๊ป บี เวียดนามคีร์กิสถานฮ่องกงจีนและก็สิงคโปร์กรุ๊ป ซี จะเป็นออสเตรเลียไต้หวันปาเลสไตน์ทาจิกิสถานกรุ๊ป ดี ก็จะเป็นทางด้านของเมียนมาอินเดียอินโดนีเซียและก็เติร์กเมนิสถานกลุ่ม อี ก็จะเป็นเจ้าภาพเลบานอนกัมพูชาซีเรียกรุ๊ป เอฟ ก็จะเป็นญี่ปุ่นอิหร่านมาเลเซียกวมกรุ๊ป จี ก็จะเป็นอุซเบกิสถานจอร์แดนหมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนาบาห์เรนและกลุ่ม เอช ก็จะเป็นเกาหลีใต้บังกลาเทศลาวและก็ติมอร์เลสเตส่วนในไลน์สำคัญในครั้งนี้นะฮะอยู่ที่เวียดนามเจองานหนักร่วมสายเดียวกันกับจีนญี่ปุ่นออสเตรเลียเกาหลีใต้อยู่กลุ่มแยกกันเจ้าภาพในแต่ละกลุ่มนั้นจะเป็นฝ่ายรับหน้าที่จัดการแข่งขันของกลุ่มของตนเองสำหรับรอบสุดท้ายที่ประเทศไทยในปีหน้าทีมชาติไทยหญิง ยู ยี่สิบ ปีเตรียมที่จะเป็นหนึ่งในตัวเต็งนะฮะในการที่เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์ในการลุ้นตั๋วไปฟุตบอลโลกหญิง ยู ยี่สิบ ปีในครั้งนี้อย่างเต็มตัวเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้น ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีหญิงคัดเลือกเอเชีย สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็เจองานหนักอยู่เหมือนกันแต่ก็ฝากมาให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์น้องๆเหล่านี้กันด้วยครับและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ